วันนี้เราจะมาจัด tier list จะเรียกว่าอะไรดี stickman กันแล้วกัน โอเค ตัวแรกสีแดง ไงดีอะ เรียกไงดีอะ คือ ดีมันก็ ขอขวาอันนี้เอาไงดีอะ ถ้างั้นก็เอา ต่อไป สีเขียว สีเขียวน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะอันนั้นมากที่สุดเขาเรียกว่าอะไรนะแทบไม่เคยได้ดู แต่ว่าส่วนตัวผมให้บีก็แล้วกัน ต่อไปนักปรุงยาระดับเทพ เอา ก็ดีนะผมว่าผมย้ายสีแดงดีกว่าไป เพราะไอ้สีแดงมันเลี้ยงหมูตัวหนึ่งซึ่งพอกินโบชั่นปุ๊บโดนแน่นอน สีเหลืองแทบไม่รู้เรื่องกับอะไรไอ้ตัวนี้ก็ ต่อไปแมงมุมตัวนี้ โคตรโหด โคตรโหดครับ โหดมาไอ้แก๊งพวกนี้ what the fuck ไอ้ตัวนี้ผมแทบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็เอาไปว่าหลักผมเคยดูนิดนึงนะ ก็ตัวละครมันโหดแต่ว่าไม่ได้โหดสุดเจ๋งมากอะเอาอันนี้ไป ทีนี้ก็ไปอยู่กับแก๊งเดียวกันมาเลยหมดเลย ถ้ามันไปอยู่แก๊งเดียวกัน ก็เก่งเท่ากันไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรวะจะบอกว่า คิวเซนวันอะน่าใช่ พลังโหดนะแต่โดนในแก๊งนี้ไล่ล่า เอากอไปก่อนอันนี้ ตัวอะไรวะ สีชมพู ชมพูคือใครวะไม่รู้เรื่องอะไม่รู้ สีม่วง โอ้ก็ถึงว่านานามีปีก ฮีไลท่า ไม่รู้ว่าเราพูดถูกไหมแต่ว่า เอาบีไปก่อนก็แล้วกัน ใครวะ ไม่รู้อะ ไม่รู้เหมือนกัน คิงส้มโหดมาก ต่อไปสีเทา น่าจะเป็นพวกอารมณ์ดีนะแต่ว่าเอานั้นก่อนเดี๋ยวจะช้าคัมมิ่ง ไป อันนี้เดี๋ยว นี่คือตัวอีอะไรวะนั่นเนี่ย ไม่รู้อะ อันนี้ The Dark Lord ถึงว่าโหดแต่ตัวนี้ตายไปแล้วไม่รู้อะ อารันเหรออารันก็ถึงว่าโหด ไม่มีวันตายแต่ว่า เอาไปอยู่ในกัน ตัวอะไรวะไม่รู้อะไม่รู้จัก ไอตัวนี้ ไม่รู้อะ ไม่รู้ สีเทา ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นสีเทานะ ก็ถือว่าพลังโหด คือ อะไรดีอะนะ เอานี้ไปก่อน ต่อไป The Keeper โคตรโหด โอเค แล้วก็เพียงแค่นี้น่าจะหมดแล้ว บาย